สวัสดีครับพบกับผมนะครับกรเมืองตากร้านพระเครื่องกรเมืองตากครับสวัสดีลูกค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับผมวันนี้มาดูนางพิมพ์กันนะครับ ไอ้นางพิมพานะครับ ของครูปกรณ์วัดดอยคีรีนะครับ บางชิ้นก็ลง ลงไปหลาย อี พี แล้วครับไปศึกษาดูนะครับผม นี่นะฮะ เป็นเนื้อผงดินเจ็ดป่าช้าเจ็ดวัด เจ็ดท่า นะครับ เป็นผงอาถรรพ์ทั้งนั้นเลยฮะแรงครับแบบนี้ ส่วนมากจะไปต่างประเทศหมดครับ นี่นะฮะ บางตัวก็จะมีรอยจานบางบางบางตนก็จะไม่มีนะครับ สืบ สานมาทางหลวงพ่ออัพนะครับผม หลวงพ่ออัพวัดทองใส ยังไงฝากติดตามร้านพระเครื่องกรเมืองตากเครื่องรางเมืองตากนะครับอุปกรณ์วัดดอยคีรีนะครับ ร้านกรเมืองตากหนึ่งกรเมืองตากสองนะครับผม ใน Facebook ก็จะเป็นร้านพระเครื่องกรเมืองตากเครื่องรางเมืองตากครับเป็นเพจแล้วก็ Facebook กรเมืองตากภพธรบุญวงศ์นะครับวันนี้ มาดูกันนะครับแบบนี้ จะมี เป็นผู้หญิงนั่งออกยองๆแล้วก็จะมี ขาเด็กโผล่ด้านมามาด้านล่างนะครับ แบบนี้แรงครับ เป็นสาย โชคลาภครับ นี่นะฮะโอ้ดูเข้มขลังไปอีกแบบทาทองแบบทาทองแล้วก็ไม่มีทาทองก็มีนะครับ ครั้งที่แล้วเป็นแบบ รูปไข่วงเป็นแบบรูปไข่ลงไปให้ดูนะครับวัดดอยคีรี มวลสารแน่นปึ๊กเลยครับดู มีรอยลานเนี่ยนะฮะเพราะมันจะแข็งมันจะมีมวลสารเยอะแน่นนะฮะ จะมีคาถาให้ใช้นะครับผมบูชาแล้วก็บูชาบนได้เหล้าขาวทาไปที่ตัวนางพิมพ์นะครับ ก็ จะเห็นผลสำลิดผลได้ไวนะครับบูชาที่ถูกวิธีแล้วก็จุดธูปด้วยครับ อาราธนาขอ นี่นะฮะเป็นแบบตั้งได้ หรือว่าใช้แขวนก็ได้นะฮะ ลูกค้าต่างประเทศ แอดไลน์หรือว่าทักทายเบอร์โทร ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า สอง ห้า หก แปด หนึ่ง นะครับ เป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม YouTube พระเครื่องเมืองตาก เครื่องรางเมืองตากนะครับ พระเครื่องอุปกรณ์วัดดอยคีรีนะครับ อย่างไรก็ทักทายเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า สอง ห้า หก แปด หนึ่ง ครับ ท่านจะไม่พลาดคลิปเด็ดๆช็อตเด็ดๆนะครับ จาก YouTube พระเครื่องเมืองตากกรเมืองตากนะครับผม บางคลิปท่านอาจจะรอทั้งชีวิตนะครับ อย่างนี้เรียกว่าดูง่ายๆแค่พลิกฝ่ามือครับ ดูพระง่ายๆสไตล์กรเมืองตากครับ สวัสดีครับ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม เดี๋ยวจะลงมาให้เรื่อยๆนะครับ อี พี หลายๆ อี พี นะ ลงนางพิมพ์ไปครับ สวัสดีครับผม